สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับนะก็นั่นแหละนะครับเราก็กลับมาพบมาเจอกันนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะชุดสรุปโค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนาก็พลาดไปนะครับเนาะวันนี้เออเสียดายนะสี่เก้าตัวเดิมนะ จะเป็นสามเก้าก็ไม่ได้เนาะโอ้ละเงิดนะครับให้เก้ามาเก้าห้า เก้าแปดก็ได้เนี่ยเออจะเป็นเก้าหกก็ได้เก้าสามก็ได้ นั้นมาเป็นเก้าสี่เหมือนเดิม <laughs> พลาดไปแต่เม็ดเดียวนี่สามศูนย์นี่ผมให้ไปแปดศูนย์ด้วยเนาะใครที่จับหกตัวไปนี่ก็ยินดีด้วยเข้าบ้างหลุดบ้างงวดที่แล้วเข้าไปสี่เก้างวดก่อนหลุดวันนู้นเข้าไปนะครับในที่ในสามศูนย์อ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปสลับกันไปว่ากันไปนะครับเนาะก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับในสูตรนี่นะครับเผื่อท่านไหนไม่ชอบนะครับในชุดสรุปอ่ะก็มาตามในที่สูตรนะครับสูตรนี้นั่นแหละซึ่งเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรเก่าเป็นสูตรบนนี่แหละนะครับก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับ งวดแล้วก็เข้าบนเหมือนกันเนาะนะครับเข้าไปในคู่โต๊ดนะนะครับผลออกก็จะเป็นในที่ในแปด แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เก้า อืมนะครับเนาะเนี่ย ก็มาในศูนย์เก้าอยู่เนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่นะถ้าจับดีๆนี่ก็ไม่แน่นะนะครับถ้าจับเอาตรงนี้เนาะเออนะครับเนี่ย แปดศูนย์นี่มาตรงนี้ด้วยแล้วก็หนึ่งศูนย์มาตรงนี้ด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเจ็ดคู่เองนะนะครับใครนำในสูตรนี้ไปจับนี่ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ นี่ผมผมจับสามตัวให้นะครับเนาะ เออนะครับผิดผิดไปหลักหนึ่งนะอันนี้เป็นสี่นะครับอันนี้เป็นหนึ่งเนาะมันเลื่อนไปข้างหน้านะ ถ้าเลื่อนออกหนึ่งมาอยู่ตรงเนี้ย อ่าไม่ใช่สิถ้าหนึ่งมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง เก้าก็ได้เออก็ไม่แน่นะอาจจะโชคดีนะนะครับมาตามกันต่อในสูตรนี้สองแบบนี่แหละ แล้วก็จะจับมาชนกันอีกนะครับซึ่ง สูตรนี้นะครับเราก็จะนำเนาะในหลักแสน ก็จะเป็นแปด หลักแสนนะครับนำมาบวกกันกับในหลักพันเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็บวกกับหลักร้อยเป็นศูนย์ จะบวกกันสามตัวนี้แปดบวกกับหนึ่งเป็นเก้าเนาะเก้าบวกกับศูนย์ได้เก้า เพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับจากเก้าก็จะเป็นศูนย์ลดมาก็จะเป็นเก้าแล้วก็แปด แล้วก็จะเป็นเจ็ดก็จะได้ในเด่นสี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งสูตรเนี้ยมันสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่านะนะครับงวดนี้หลุดงวดงวดนี้เข้า งวดนี้หลุดงวดนี้เข้างวดนี้หลุดหรือเปล่าอ่ะมาดูกันนะครับซึ่งจับคู่ก็ตั้งแต่เจ็ด เจ็ดไปนั่นแหละนะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ อ่าแปด เจ็ดแปดแปดแปดเก้า แปดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ นี่แหละในแบบนี้นะก็ลองดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมนะครับ เฮ้เดี๋ยวเรา อ่ะนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมย้อนไปดูในในงวดก่อนหน้านี้ที่มันหลุดก่อนนะครับ มันตัวเด่นเนี่ยมันก็ยังมาอยู่นะครับ ตัวเด่นยังมาอยู่ ลองดูในงวดที่มันหลุดเนาะ สาม ตัวเด่นในตัวนี้ อันนี้เก้าศูนย์หนึ่งเก้าสอง เออศูนย์หนึ่งออกบ่อยนะครับ อ่าลองเทียบกันกับงวดนี้ อันนี้มาในเด่นสาม มันออกสามศูนย์ สาม มาในแถวที่สอง เก้าสี่ อืม อืม อ่าโอเคนะ เอาเป็นตัวนี้เนาะเป็นตัวเด่นเหมือนใน ชุดสูตรนี้นี่ อ่าตัวนี้เป็นตัวเด่นเนาะเผื่อเผื่อไว้ อ่าตัวนี้ห้าสี่ก็ยังมาสี่ หกเจ็ดแปดเก้า สี่ อ่ะก็ ตัวเด่นนะครับถ้า มันตัวนี้มันมาเป็นตัวเด่นด้วยเนาะอืม อ่าใช่นะครับในตำแหน่งตรงเนี้ย นี่มันมาเป็นตัวเด่นด้วย นี่ ว่าล่าสุดก็แปดเจ็ดนี่แหละแล้วก็ตัวนี้ด้วยนี่ อ่านะครับ ก็สำหรับในสูตรนี้ที่งวดที่แล้วได้ในในชุดนี้ นะครับอ่ะก็ นี่เนาะ นี่ก็มาในที่ในแปดศูนย์ด้วยเนาะเออถ้าถ้าบางที่จับเอาหกตัวแล้วก็มาในหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ นี่แหละสูตรนี้นะครับ ก็มาล่างนี่นะครับทั้งที่เอาหกตัวแล้วก็สี่ตัวด้วย นั่นแหละนะครับ สูตรนี้มาได้ยังไงนะเรามาดูกันนะครับกระดาษเหมือนแหละ ก็ถ้าไม่ชอบในชุดนี้นะครับก็ไปเอาในชุดเน้นๆในโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับเนาะที่ผมเน้นให้ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่เก้านะครับสูตรนี้ก็คือ ตัวเด่นเนี่ยเราจะเอาตัวนี้แหละมาจากในสูตรนี้นี่ นี่เอาตัวมุมตัวนี้นี่ นั่นแหละงวดก่อนก็แปดหนึ่ง วันนี้เจ็ดศูนย์ เจ็ดกับศูนย์นะครับ ก็แปดคู่เนาะกำลังพอดี ตัวที่จะมาจับเลยนี่เราจะเอาในที่ในหลักหลักพันเนาะ ในหลักพันก็จะเป็น หนึ่งเนาะงวดที่แล้วหลักพันเป็น อ่า หลักพันเป็นเก้าเนาะนี่ เก้าอยู่ตรงนี้ลดแต้มมาแต้มหนึ่งนี่เป็นหนึ่งเนาะก็เป็นเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งอ่าลดแต้มเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดสองศูนย์สอง เจ็ดสาม ศูนย์สามนี่แหละสำหรับในสูตรนี้ อ่ะก็ถือว่าถือว่ายังยังเดินดีนะครับเนาะถือว่ายังเดินดีเนี่ย ก็อาจจะมีหลุดบ้างในงวดนี้นะก็เข้ามานี่ก็ อ่างวดนี้เก้าสอง เก้าสามอ่ะวันนี้เข้าบนล่างเลยเนาะ แล้วก็งวดนี้เข้าไปใน สี่เก้า แล้วก็งวดนี้เข้าไปในหนึ่งศูนย์ก็เข้ามานะครับ สามงวดติดแล้วนะเออนะครับเข้าสามงวดติดแล้วนะครับถ้าจับแบบนี้นี่ ก็ขอให้เป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับในงวดของวันที่ห้า สิงหาคมนี้นะครับสำหรับในชุดนี้ใครชอบก็นำไปจับถ้านำมาตัดกันนะครับ นี่ตรงนี้เนาะมีแปดกับเจ็ดด้วย หรือจะเอาแปดเนี่ยเป็นตัวรองก็ได้นะนะครับเนี่ย อันนี้ลองไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เพราะว่ามันมีเด่นเด่นแปดเด่นเจ็ด ตัวรองแปดไว้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเนี่ย ตัวรองไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะตัวเด่น นี่แหละ เพราะว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยมันก็มาตัวเด่นเหมือนกันเนี่ยเก้าแปด นี่มาเก้าเนี่ยงวดที่หลุดห้าสี่ก็ยังมาสี่ ศูนย์เก้าเนี่ยก็ยังมาเก้าเออนะครับ ตามนี้แหละนะครับ ก็ถ้าดูเหมือนในงวดที่แล้วดูถ้ามันชนกันมันจะมีตัวไหนที่ชนกันบ้างนะครับก็จะเป็นในที่ใน ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ อืมแล้วก็ หนึ่งสองสามไม่มีนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ <laughs> เลขออกศูนย์ศูนย์บ้า มีแค่นี้เองนะครับ เออมันชนกันน้อยๆนี่มันไม่ค่อยมานะครับเนาะนี่แหละที่ผมบอกว่า ในชุดเนี้ยนะครับมันอาจจะหลุดก็ได้เนาะในงวดเนี้ย หรือมันอาจจะเข้าเนาะอ่านะแต่มันสลับเข้าสลับหลุดแต่ที่แน่ๆนี่แหละก็ขอให้สูตรนี้เข้าอีกเป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปในสองแบบนี้แหละ ถ้าไม่ชอบอีกก็รอในชุดสรุปโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละนะก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือน ในงวดที่แล้ว อ่ะนี่แหละขั้นตอนสูตรก็ง่ายๆนะครับนำมาแบ่งปันกันฟรีๆยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่ถูกจากสูตรนี้ ขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับเนาะใครได้จากสูตรนี้ขอคำว่านะครับถูกหวยถูกหวยแล้วกันอ่ะก็ขอให้ถูกกันอีกนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ